สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bua phatcha นะคะ สำหรับวันนี้เราก็มีแอปวาดภาพที่จะมาแนะนำทุกคนสำหรับมือใหม่ที่ชื่นชอบในการวาดภาพและชื่นชอบในงานศิลปะนะคะ เราส่วนตัวเราคิดว่ามันใช้ดีเราจึงอยากบอกต่อทุกคนนะคะ เป็นแอปฟรีค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ ชื่อว่าแอป Autodesk sketchbook นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้น และเรียนรู้การใช้งานแอป Autodesk sketchbook ไปพร้อมๆกันนะคะ หากทุกคนพร้อมแล้วเรามาเปิดแอปและเรียนรู้ไปด้วยกันเลยค่ะ เอาละนะคะ พอเราทุกคนกดเข้าแอปมานะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาประมาณนี้ ให้เรากดตรงตัวบวกตรงกลางเลยนะคะ เราเลือกตรง New Sketch ค่ะ ทางแอปก็จะมี preset ที่ตั้งค่ามาให้แล้วนะคะ หรือว่าเราจะตั้งค่าเองก็ได้ค่ะ ก็กดตรง Create เลย พอเข้ามาในหน้าแอปแล้วนะคะ เราก็จะมาดูตรงซ้ายมือนะคะ จะมีเครื่องมือที่เป็น brush และพู่กันหลายๆแบบนะคะ ให้เราได้เลือกใช้ค่ะ ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลย เพราะว่าเขาเวลากดนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างของ พู่กันแต่ละอย่างให้เห็นเลยนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ส่วนตัวแล้วเราจะชอบใช้ตัวนี้นะคะในการสเก็ตภาพ ส่วนในการลงลายเส้นนะคะ เราจะชอบใช้หมึกตัวนี้ค่ะ และใช้ตัวนี้ในการลงสีนะคะ โอเค เรามาที่ตรงทางด้านขวามือเรานะคะ ก็จะเป็น layer ค่ะ ส่วนด้านล่างสุดนะคะ ก็จะเป็น layer พื้นหลังนะคะ เราสามารถปรับสีพื้นหลังได้ตามความต้องการของเราเลย โอเค เราจะมาลองสเก็ตกันดูนะคะ อันนี้เราจะวาดเป็นไข่ดาวนะคะ ง่ายๆ อขอแนะนำว่าในการวาดภาพแต่ละภาพนะคะ เราควรแยก layer ค่ะ ให้ให้แต่ละ layer แยกออกจากกันเพื่อที่ว่าเวลาเราลง สีลงลายเส้น มันจะได้ไม่ทับกันนะคะ ข้างล่างสุดของเราจะเป็น layer sketch และ ตัวบนนี้เราจะลงหมึกลายเส้นนะคะ เราสามารถซูมเข้าซูมออกภาพเราได้เลย ใช้สองนิ้วแตะไปที่หน้าจอนะคะ ขยายภาพออกหรือว่าย่อภาพเข้านะคะ หากเราลากลายเส้นผิดนะคะ แล้วเราไม่ต้องการ เราจะใช้ยางลบในการลบก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกการย้อนกลับนะคะ กดตรงนี้เลยก็จะย้อนกลับไปก่อนหน้าที่เราไม่ได้ลงลายเส้นนะคะ พอเราลงหมึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องการให้เห็นภาพสเก็ต เราก็สามารถกดปิดดวงตาที่ภาพสเก็ตได้เลย แล้วเราก็เพิ่ม layer ในการลงสี เราก็จะใช้ brush ตัวนี้นะคะในการลงสีค่ะ กรณีเราลงสีของตัวแบบเราเป็นสีอ่อนนะคะ อาจจะทำให้เรามองไม่เห็นว่ามันเลอะออกมานอกเส้นหมึกหรือเปล่า ให้เรากดปรับสีพื้นหลังให้เป็นสีที่เข้มขึ้น เพื่อที่จะง่ายต่อการมองเห็นนะคะ เราสามารถปรับขนาดของ brush ได้ที่ Setting นะคะ กดเข้าไปแล้วลดเลย แล้วเราจะเห็นได้ว่าทางซ้ายมือนะคะ ก็สามารถปรับได้เช่นกัน นี่ต่อมานะคะ เราจะต้องการเพิ่มมิติให้ภาพนะคะ เราก็สามารถใส่แสงเงาตามความต้องการของเราได้เลย ส่วนตัวเราคิดว่าเราน่าจะเพิ่มอีกแค่เงาสีขาวของตัวฟองไข่ดาวนะคะ นี่เท่านี้ไข่ดาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หากเราจะเปลี่ยนสีพื้นหลังเราก็สามารถมาดึงเปลี่ยนได้เลย หรือว่าเราอยากได้ไฟล์เป็น พี เอ็น จี นะคะ ก็กดปิดดวงตาเวลาเซฟมาก็จะไม่มีพื้นหลังนะคะ ค่ะ พอเราวาดภาพเสร็จแล้วนะคะ เราต้องการที่จะเซฟภาพ เราก็มาตรงเครื่องมือนี้ได้เลยค่ะ กดตรงปุ่มนี้นะคะ แล้วก็เลือกตรงแชร์ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลือก Save to File นะคะ กดบันทึกได้เลยค่ะ ภาพของเรานะคะก็จะมาอยู่ตรงที่ไฟล์ค่ะ นี่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กดบันทึกภาพ เท่านี้นะคะ ภาพที่เราบันทึกนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงแกลเลอรี่ของเรานะคะ อันนี้เราเซฟเป็น พี เอ็น จี นะคะ ก็คือไม่มีพื้นหลัง และถ้าหากเราอยากที่จะเก็บไว้ก่อนเพื่อที่จะวาดภาพต่อไปนะคะ เราก็มาตรงเครื่องมือตัวเดิมเลยค่ะ แล้วก็กดไปตรงแกลเลอรี่นะคะ กดเซฟเลยค่ะ ภาพของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เราก็เริ่มใหม่ตรงตัวบวก แล้วก็ New Sketch เพื่อที่จะวาดภาพต่อๆไปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปสอนวาดภาพก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เราก็เป็นมือใหม่ที่เพิ่งใช้แอปไม่นาน แล้วก็เพิ่งมาเริ่มวาดรูปเป็นจริงเป็นจังได้แค่ไม่กี่ปีนี้เองค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่คิดว่าแอปนี้มีประโยชน์และได้ความรู้ คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เราขอเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่ทุกคนที่เพิ่งเริ่มวาดภาพนะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบยังไงมันก็ออกมาดีที่สุดค่ะ หากเพื่อนๆอยากดูผลงานที่เราใช้แอป Autodesk Sketchbook ในการวาดนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ ไลน์ Creator เลยค่ะ เข้าไปที่ ไลน์ ของเรานะคะ แล้วก็ search ตรงสติกเกอร์ ไลน์ นะคะ พิมพ์ว่า bua phatcha นะคะ b u a จุด p h a t c h a นะคะ ก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ก็จะมีสติกเกอร์ไลน์น้องแมว น้องหมา หรือว่าอื่นๆที่เราได้วาดทิ้งไว้ในไลน์นะคะ ก็สามารถดูเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าดูเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย